ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับทำเรือนไมล์ Jamez3r นะครับ ที่อยู่ติดต่อนะครับ นาย Nathakorn Meethong 79 หมู่ 9 ตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ 13160 นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0855692576 0855692576 นะครับ หรือ ID Line นะครับ แอดได้ทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ mr.jamez3r mr.jamez3r นะครับ ครับเรือนไมล์ตัวนี้เป็นเรือนไมล์จากพี่ปิยผลนะครับ สุขสวัสดิ์นะครับ ส่งมานะครับ จากสงขลานะครับ อำเภอหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลา ส่งมาทำเป็นไมล์ฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นไมล์ฟ้าอยู่แล้วนะครับ ส่งมาทำไฟความเร็วสว่างพิเศษนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ทำสีเข็มสีแดงนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์สีไล่สีนะครับ 1 ถึง 4 สีเกียร์ 1 สีขาว เกียร์ 2 สีฟ้า เกียร์ 3 สีน้ำเงิน เกียร์ 4 สีชมพูนะครับ แล้วก็ไฟจอน้ำมันสี blue ice นะครับ ไฟเลี้ยวสีน้ำเงินนะครับ ไฟเกียร์ว่างสีแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมจอเดิมแท้โรงงานนะครับ ตัวนี้มีประกัน 1 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test ไมค์ให้ดูก่อนนะครับ โอเค ไฟ run ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดับไฟนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบพระคุณครับ